สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวัน ศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ เกือบตีห้าแล้วค่ะ ตีสี่ ห้าสิบกว่านาที วันนี้ แต่ป้าแสงแกไปซื้อของข้างนอก ตอนเช้าวันนี้ไม่ได้ใส่บาตรแล้วค่ะ งดวันหนึ่ง รู้สึก <coughs> จะดูแลช่างที่บ้านก่อน เพราะว่า เขาจะเข้ามาเร็วแล้วไม่เจอเรา ต้องดู การ ก่อสร้างก่อนนะ ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ วันนี้เลยงดใส่บาตร เดี๋ยวไปซื้อของกันนะคะ สักครู่นึงนะคะ เปิดประตูบ้านก่อน มืดหน่อยนะคะ อืม เพราะป้าแสงจะเปิดไฟ เปิดไฟตรงนั้นนิดนึง เปิดไฟตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ดู ดูว่าอากาศหนาวหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเย็นๆ ใส่ไปใส่มามันชักจะร้อนแล้วนะเนี่ย <laughs> ให้ ให้ได้สัมผัสบรรยากาศหนาวหน่อยไปถอยรถกัน เจ็บคอ ไปล้างมือ ถอยเรียบร้อยแล้วไปกันค่ะปิดประตูบ้านก่อน มืดๆยังไม่ตีห้าเลยนะคะเนี่ยหิว <laughs> เมื่อวานนอนไว ทุ่มหนึ่งป้าแสงขึ้นไปนอน รู้สึกเพลียๆ เจอแดดด้วย แล้วก็เช็คเช็คงานตัวเองด้วยค่ะมันก็เลยรู้สึกเครียดเล็กน้อยไปกันค่ะ ขับไปเรื่อยๆตอนดึกๆเช้ามืด ไม่ดึกแต่เช้ามืดๆคงไม่มี รถคงไม่เยอะ ไปกันค่ะ อุบลรถอุบลซอยสาม ไปซีเจ ไปซื้ออะไรมากินก่อน หิวบีทักเก็ต กลางคืนขับรถสบายดี ตอนเช้ามืดนะขับรถสบาย และอากาศเย็นไง เวลาที่ใส่มาเพราะว่าเวลาขับลมมันจะพัดใช่ไหมคะจะรู้สึกเย็น ป้าแสงก็คอไว้ก่อนล่ะ ให้คออบอุ่นอย่างอื่นก็อุ่นด้วย คอกับหัวหัวก็ใส่หมวก <coughs> อืมไม่ได้สังเกตเลยเวลานั่ง ขับรถที ลมก็จะพัดกระโปรงเราใช่ไหมเราก็ต้องระวัง ไม่ให้โป๊ ต้องคอยดู <laughs> ต้องคอยหนีบ ไม่เหมือนใส่กางเกงนะ วิ่งได้สบายๆไม่ต้องคอยระวังว่ามันจะเปิดไม่เปิด ยังดีว่ามี กระเป๋าเป้สะพายทับไว้ ข้างหน้า ก็เลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ อ่าเลยอุบลไปจะเข้าจะออกปาก ทางหมู่บ้านแล้วค่ะ จะขึ้นสะพานแล้ว วันนี้ขอทำคลิปเช้าคลิป เดี๋ยวดูแต่ละเช้าก่อน พี่วินเขาก็มานะตีห้า เขาทำมาหากินแล้วก็ทำมาหากินเหมือนพี่วินนะพี่วินเขาตื่นแต่เช้าแล้วก็เอาเช้ามา หากิน ซื้อของกิน ซื้อของกิน โอ้ยทำไมตื่นดึกกันจังเลย ไปนี่ก็วิน วินหน้าหนองผักชี ทำมาหากินกันแต่เช้าตรู่เลย ไปซื้อปาท่องโก๋เขาขายหรือยังเนาะ น่าจะยัง ไปซีเจดีกว่าเซเว่นเนี่ย ซื้อถุงตั้งบาทหนึ่ง ซีเจไม่ต้องซื้อถุงแถมถุงให้เราด้วย อ๋อยังไม่เปิด ปาท่องโก๋หยุดเปล่านะวันนี้วันศุกร์ ยังไม่เปิดไฟเลยแสดงว่ามาเช้าไป ยังมืดอยู่เลย เดี๋ยวไปดูตลาดนัดป้าพรดีกว่า ตลาดตลาดนัดป้าพรเขาจะเปิดเร็ว เช้าพาชมบรรยากาศ ซอยห้าสิบสองซอยทหารอากาศ จากข้างหน้าวัดหลวงพ่อสูงมากลางซอย ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเหมือนหมอกลงเลยเนาะ แสงไฟอะ แสงไฟมันส่องออกมา เนี่ยเหมือนหิมะร่วงเลยแต่ไม่ใช่ค่ะ มลภาวะเป็นพิษ พี เอ็ม แน่ๆเลย วันนี้ทางประธานหมู่บ้านยังไม่ได้รายงานว่า ระดับอากาศเป็นยังไงบ้างเมื่อวานสีแดงค่ะ เมื่อวานเป็นสีแดง นี่เดี๋ยวเราค่อยมาแวะ ดูอีกเซเว่นอีเลฟเว่น อ้าวทำไมวันนี้ซีเจไม่เปิดไฟอ่ะ อ๋อยังไม่ ยังไม่ถึงหกโมงหกโมงจะเปิดไฟเหรอ ไม่เปิดไฟป้ายโฆษณาแต่ที่ร้านเปิด ไม่พอดีเลยฮะเก็บก่อนเก็บชายกระโปรงก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเป็นที่อุจจาสายตา แต่ก็ไม่โป๊แล้วค่ะเหนือเข่ามันเล็กน้อย อ๋อนี่มีตลาดสดกลางซอยด้วยไม่เคยไปใช้บริการเลย มีไก่สดอนามัยมีผักสด ที่จริงถ้าขยันออกมานิดนึงก็มีของเยอะแยะไปหมดเลยค่ะของกินของใช้ นี่น้องเขาจะเลี้ยว อุ้ยแสดงว่าเรามาดึกจริงๆอ่ะมันปาท่องโก๋ก็ยังไม่ออกมาขายเลย อดกินปาท่องโก๋เลยอ่ะสิเนี่ย แล้วเราจะกินอะไรดีอ๋อมีอยู่มีอยู่ มีปาท่องโก๋อยู่ ได้กินอยู่ ปาท่องโก๋ไม่มี ปาท่องโก๋ อ๋อมีแต่ข้าวเหนียว แล้วเราจะกินปาท่องโก๋ได้ยังไงเราไม่มีปาท่องโก๋เลย เอ้ยข้าวแกงก็ขายเลยนะ เออ เออ เออเราก็ซื้อจากร้านนี้ไปเลยก็ได้ ซื้อครับซื้อพายร้านนี้ดีกว่าไม่มีถุงใส่อะไรไม่รู้ เซเว่นร้านนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยดูเซเว่นร้านนี้ก็ โอเค วิ่งเซเว่นเข้ามาให้ถ่ายดีกว่า ไปซีเจดีกว่า ลืมไปว่าเขาเคยถามเขาไม่ให้เราถ่าย เราก็ ไปร้านซีเจดีกว่า อุ้ยมาเช้าปาท่องโก๋ก็ยังไม่ขายขายแต่ไก่ปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวหมูย่างก็ยังไม่อยากกิน ปุ๊บ ร้านนี้ข้าวแกง ขายใส่บาตรด้วยพระบิณฑบาต โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมคะนะข้าวแกง ร้านขายข้าวแกง ไปซีเจกันค่ะ ซีเจขาประจำ เราเป็นลูกค้าขาประจำ ชอบเพราะเขาไม่คิดเขาไม่คิดตังค่าถุง เรา ถูกใจตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปแวะซื้อของที่ซีเจกันนะคะ ปาท่องโก๋ก็ยังไม่เปิด ปาท่องโก๋ก็ยังไม่ขายเพราะว่ามันยังไม่ตีห้า <laughs> อันนี้สวนอนเร็ว นอนเร็ว นอนเร็วตื่นดึกตีสองประจำเป็นเป็นเวลาที่ป้าใสจะตื่นช่วงปฏิบัติธรรมค่ะมันก็เลยเซตโปรแกรมนั้นมา จะนอนกี่ทุ่มคุณก็ต้องตื่นตีสองกว่าล่ะเตรียมตัว ก็มีมันก็มีง่วงระหว่างวันแล้วก็ง่วงแล้วก็นอนแค่นั้นเองค่ะไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราไม่ได้ไปทำงานข้างนอกถึงแล้วค่ะซีเจ เขาไม่เขาไม่เปิดไฟบิลบอร์ดก็เลยนะเลยไม่รู้ว่าถึงร้านซีเจอย่างไปกันค่ะ อืมไปซื้อของนี่กันก่อนเนาะ แล้วก็ให้ลงคลิป จริงมันก็ไป แปดนาทีแล้วไปซีเจค่ะ ไปของที่ซีเจก่อน ถึงแล้วค่ะ อ๋อเขายังไม่เปิดเหรอ ก็แสดงว่ายังไม่เปิด อ๋อเขามีเวลาเปิดไม่เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ ผิดหวังไปเซเว่นต่อว่าแล้วก็ต้องไปเซเว่น อ๋อถึงว่าไม่เปิดเขามีเวลาเปิดนี่เอง อืม ไปเซเว่นต่อค่ะ เราก็ไม่รู้เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าซีเจเขามีเวลาปิดเปิดถึงว่าไม่เปิดไฟ เราไปที่เซเว่นต่อค่ะ อืมคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะสำหรับวันนี้เช้านี้ เช้านี้ที่ซีเจเขาไม่เปิดบริการเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอภิรพานะคะวันนี้อภิรพาไม่ได้พาไปทำบุญค่ะอภิรพาจะอยู่บ้านคุยกันที่บ้านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อภิรพา อภิรพารุชนาบ้านหนองบัวแก้วอำเภอเก่าเพชรบูรณ์ขอบพระคุณมากค่ะ